คุณผู้ชมสงสัยกันไหมครับ ว่าหน้ากากอนามัยที่เราสวมใส่เนี่ยผลิตมาจากอะไร ไม่ใช่แค่คุณผู้ชมที่สงสัย ผมเองก็สงสัยครับ นี่เราสวมใส่กันมา สอง ปีแล้วนะ ผลิตมาจากอะไรเนี่ย วันนี้แบไต๋บุกกับผมหนุ่ยพงศ์สุขนะครับ บุกมาระยองมาที่เขตประกอบการอุตสาหกรรม ไออาร์พีซี ผู้นำด้านการผลิตเม็ดพลาสติกรายใหญ่ของไทยนะครับ ที่ผมใช้คำว่าเขาเป็นผู้นำเพราะว่าที่นี่เป็นเจ้าแรกเลย ที่คิดค้นวิจัยพัฒนา แล้วก็ผลิตเม็ดพลาสติกที่เหมาะสมกับการทำหน้ากากอนามัยที่สุดเลย ว้าว เม็ดพลาสติกนี้จะหน้าตาเป็นยังไง วันนี้แบไต๋บุกให้ดูครับ เอาละเรามาอยู่ใน ไอ อาร์ พี ซี Innovation Center แล้วนะครับ แน่นอนต้องเป็นของบริษัท ไออาร์พีซี จำกัดมหาชน นี่ บริษัทนี้นะครับเขาเป็นผู้ประกอบการอุตสาหกรรมปิโตรเคมีครบวงจรแห่งแรกใน Southeast Asia นะครับ กวาดรางวัลมามากมาย คุณผู้ชมครับ สิ่งที่เขาผลิตจริงๆ คือเม็ดพลาสติกครับ เม็ดพลาสติกที่มามีผลอยู่กับทุกสิ่งอันในชีวิตประจำวันของพวกเรานะครับ โอ้โห นี่ทุกสิ่งทุกอย่างนี่มาจาก ไออาร์พีซี หมดเลยอ่ะ โอ้โห สุดยอด นี่เขายังทำเลยนะฮะ เขาทำทุ่นโซลาร์เซลล์ เดี๋ยวนี้เริ่มมีการทำฟาร์มใช่ไหมโซลาร์เซลล์ไปอยู่กลางน้ำต่างๆ นี่มาจากเม็ดพลาสติกแบบนี้นะครับ ที่เขาวิจัยมาอย่างดีเลยว่ามันไม่เป็นพิษต่อสิ่งมีชีวิตในทะเล แต่วันนี้ครับเราจะมาเน้นย้ำกันกับสิ่งที่ไม่เป็นพิษกับมนุษย์อย่างเราด้วย นี่เลย พี พี ไม่ใช่ศิลปินเพลงนะ แต่กำลังพูดถึงกลุ่มพลาสติกที่เป็นผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์นะครับ คุณผู้ชมดูสิ นี่มีหลากหลายตัวนะ ไม่ว่าจะเป็นหลอดฉีดยานะครับ ตัวสลิงฉีดต่างๆนะครับ ขวดน้ำเกลือ ขวดยานะครับ ต่างๆนานา แต่วันนี้ล่าสุดนี้นะครับเขามี PP Meltblown นี่เอาไว้ทำหน้ากากอนามัยโดยเฉพาะเลย เพราะว่า phthalate free ไม่มีทาเลตครับ ทาเลตเนี่ยมันเป็นสารที่ปกติเป็นองค์ประกอบในการทำเม็ดพลาสติกนะครับ ซึ่งเดิมเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าหากรับในปริมาณมาก มันก็จะมีผลต่อการก่อมะเร็งใช่ไหมครับ หรือแม้กระทั่งกระทบกระเทือนกับฮอร์โมนบางตัว แล้วก็หลายคนเจอใส่หน้ากากอนามัยแล้วเกิดอะไรครับ เกิดการแพ้มีผื่นขึ้นอะไรต่างๆ นี่ต่อไปนี้สบายใจได้ เพราะที่นี่เขาทำได้แล้วในรูปแบบของ phthalate free เม็ดพลาสติกแบบนี้เราต้องบุกไปถึงแลบครับ ไปดูให้เห็นเลยว่าหน้าตาเป็นยังไงฮะ คุณผู้ชมทุกครั้งที่เข้ามาในแลบนะผมตื่นเต้นเสมอคันไม้คันมืออยากลองทำบ้าง เห็นว่าที่นี่ Easy Lab น่าจะทำง่ายนะ <laughs> แต่เรื่องนี้ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะนะครับ เรานัดหมายไว้คุณสุรพจน์เกตคงนะครับ คุณพิกครับ เป็นนักวิจัยและพัฒนาตัวเร่งปฏิกิริยาและโพลิเมอร์ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่หน่ยสวัสดีครับ
โอ้โหดีใจมาก วันนี้เราได้มาเจอเขาเรียกว่า insight เลยนะ
แน่นอน
ภายในเลย
ใช่ครับ
งั้นขออนุญาตนะครับ สวัสดีนักวิจัยด้วยนะครับ
ครับ
อยากจะรู้ว่านี่คืออะไรทำไมต้องอยู่ในรูปลักษณ์ของเหมือนเตา
อืม
ปฏิกรณ์เคมีอะไรสักอย่างเลย
ครับ
มันคืออะไรฮะ
เป็นสารตั้งต้นในการผลิตโพลิเมอร์ พี พี ครับ
อ๋อนี่แหละวันนี้เราจะมาคุยเรื่อง
ใช่
PP Meltblown จุดเริ่มต้นเลยทำไมถึงมีการวิจัยพัฒนาสิ่งนี้ในบ้านเราโดย ไออาร์พีซี ครับ
ใช่ครับ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
อืม
จนถึงฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ระบาดในประเทศไทยในช่วงที่ผ่านมานั้น
อืม
ทาง ไอ พี ซี ได้ทราบถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นกับประเทศ ในเรื่องของการขาด PP Meltblown ที่จะนำมาใช้ในการผลิตหน้ากากอนามัย แล้วก็ชุดอุปกรณ์ พี พี อี ทางการแพทย์
อ๋อจำได้ละที่ต้นทางตอนแรกเราขาดแคลนกันมาก
นะครับ
แล้วมีการกักตุนด้วย ขายก็แพง
โอ้ ใช่ครับ
ยุคนั้นคือวัตถุดิบไม่มี
ไม่มีแค่ PP Meltblown ตัวนี้
ก็เลยต้องนำเข้าต่างประเทศมา
ใช่ครับ
และผมไปเจอโรงงานที่เขาตั้งเขาเรียกว่าทำหน้ากากแจกเลยเนี่ยเขาก็บอกว่าต้องสั่งวัตถุดิบจากต่างประเทศเท่านั้น
อืม ใช่ครับ
แปลว่าจากจุดนี้ไปเรามีแล้วในบ้านเรา
ใช่ ไอ อาร์ พี ซี จึงได้เร่งคิดค้นวิจัยและพัฒนาเม็ดพลาสติก
ฮะ
PP Meltblown นี้ เพื่อที่จะมาช่วยเหลือทางสังคมตรงนี้ครับพี่หนุ่ย
ว้าว ว้าว โอ้โห เห็นแสงเลยนี่
ใช่
เริ่มต้นตรงนี้วิจัยกันตรงนี้เลย ทีนี้โทษนะฮะ อันเนี้ยหน้ากากเนี่ยมันเป็นชิ้นเป็นอันจับต้องได้
ครับ
อันนี้มันเป็นน้ำฮะเป็นของเหลว แล้วมันทำยังไงถึงกลายมาเป็นแผ่นอย่างนี้ได้ฮะเนี่ย
อ่า ได้ครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่หนุ่ยไปดูแต่ละขั้นตอนตรงนั้นกันว่ามาได้ยังไง
ได้เลย ขอไปดูเลยว่า หลังจากตรงนี้มันเป็นอะไรต่อ
โอเค
นี่มันจะได้เป็นยังไง เพราะว่าสิ่งที่วันนี้อยากถามคือความแตกต่างจากวงการผลิตเม็ดพลาสติกทั่วๆไปด้วย เพราะว่าเอาจริงๆแล้วหน้ากากอนามัยต่างประเทศหรือหลาย
ใช่
ๆ แหล่งนี่ก็ระคายเคืองนะ
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมบางคนก็แพ้นะภรรยาผมเป็นเลยถอดหน้ากากมาสิวขึ้นอย่างเงี้ย
อืม ใช่
อ่าอ่ะเป็นยังไงฮะ
ซึ่ง จากที่ที่เห็นเมื่อกี้นะครับ เขาเรียกว่าตัวเร่งปฏิกิริยาปราศจากสารทาเลต ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งนวัตกรรมของ
อืม
ไอ อาร์ พี ซี ที่ได้คิดค้นขึ้นมาเอง แล้วก็ใช้เองในบริษัท
อ่า อ่าน่าสนใจมากน่าสนใจอ่ะแล้วจากตรงนี้ไปเป็นสีขาวได้ไงฮะ
ครับผม โอเค จากตัวนี้ ใช่ จากตัวนี้นะครับ จะใช้ทรัพยากรของทาง ไอ อาร์ พี ซี พวกโมโนเมอร์ต่างๆ ในการแปรรูป
อืม
เป็นพลาสติกโพลิเมอร์ พี พี ตัวนี้ หลังจากนั้นตัวนี้จะถูกในการปรับแต่งคุณสมบัติต่างๆแล้วก็ในด้านโครงสร้างเพื่อที่จะเหมาะไปทำเป็นพลาสติก
นี่ ฮะ ฮะ
PP Meltblown
อ่า
ก็คือตัวนี้
อ๋อเนี่ยแหละที่เราใส่อยู่ตอนนี้เลยนี่เห็นไหมเห็นสัญลักษณ์
ใช่ ใช่
ไอ อาร์ พี ซี นะ
ครับผม
ก็คือมาจากเม็ดพลาสติกตัวนี้ซึ่งเป็นเขาเรียกว่า non phthalate นะหรือ phthalate free อันนี้ข้อดีก็คือทำให้อ่าไม่มีสารที่จะไป
ใช่ ก่อเกิดมะเร็ง
ก่อเกิดมะเร็งได้
ใช่ ดังนั้นนวัตกรรมของ ไอ อาร์ พี ซี การผลิตผลิตภัณฑ์ที่ปราศจากสารทาเลตเป็นองค์ประกอบ
อืม
เพื่อแสดงให้ถึงการสรรสร้างวัสดุที่เป็นมิตรกับทางผู้บริโภคได้อย่างมั่นใจครับพี่
อืมผมก็ขอบคุณมากๆที่คิดเรื่องนี้มันจะได้ทำให้พวกเราปลอดภัยด้วย
ใช่ครับ รู้สึกมั่นใจในการใช้งาน
มั่นใจแต่ทีนี้จะไปเป็นสิ่งที่ผลิตได้เนี่ยผมว่าเป็นเม็ดพลาสติกยังไม่จบใช่ไหม
ใช่ อืม ใช่ เราต้องมีการตรวจสอบคุณสมบัติให้มั่นใจว่าไอ้เจ้านี้คือ PP Meltblown จริง
อ่าแต่เขาจะเรียกกระบวนการนี้ว่า melt flow index
ๆ ใช่ครับ
ค่าการหลอมไหลใช่ไหมเป็นการทดสอบอีกทีหนึ่ง
ถูกต้อง ใช่ครับเราจะมีแลบวิเคราะห์ยืนยันตรงนี้เหมือนกัน
ผมอยากดู งั้นต้องดูวันนี้ไหนๆมาถึงระยองทั้งทีขอเห็นทั้งหมดเลยนะครับแฟนๆแบไต๋ได้รู้ด้วยขอบคุณคุณพิกมาก
เดี๋ยวจะ ได้ครับ ได้ครับ
เดี๋ยวพาไปส่งหน่อยต้องทางไหนฮะ
ทางนี้เลยครับพี่
ขอบคุณมากครับไป
ครับ
นี่นี่คุณผู้ชมผมได้มาแล้ว นี่ที่อยู่ในมือผมนี้นะครับ PP Meltblown นี่สุดยอดเลยก็เป็นสิ่งที่คิดค้นวิจัยพัฒนาผลิตได้จาก ไออาร์พีซี นะครับ ทีนี้ต้องผ่านกระบวนการหนึ่ง ซึ่งเมื่อสักครู่คุณพีคเขาบอกผมมาแล้วว่า ต้องทำ Melt Flow Index ดัชนีชี้ค่าการหลอมไหล ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย ต้องคุยกับคุณเฟิร์นบุษยรัตน์ครับ สวัสดีครับ นี่นักวิจัยนะครับที่ดูแลทั้งเรื่องโพลิเมอร์แล้วก็ผลิตภัณฑ์ครบวงจรเลย
ค่ะ
สุดยอดเลย นี่ถูกต้องไหมฮะ ผลิตภัณฑ์ที่ผมแอบฉวยมาตรงทางออกเนี่ย
ถูกต้องค่ะอันนี้เป็นเม็ด PP Meltblown ค่ะ ของ ไอ อาร์ พีซี
อ่า
เอง
อ่า ทีนี้เขาบอกว่าจะส่งไปขายเลยไม่ได้ ต้องมาทำการทดสอบด้วยเครื่องนี้ก่อน ไอ้คำว่า melt flow index เนี่ย หรือดัชนีชี้ค่าความหลอมไหลมันคืออะไรครับ
มันคือค่าที่ใช้บอกคุณลักษณะของโพลิเมอร์หรือว่าผลิตภัณฑ์พลาสติกที่เราผลิตขึ้นมาได้นะคะก็คือเป็นส่วนหนึ่งของสเปคในการผลิตผลิตภัณฑ์
ฮะ ครับ อืม
แล้วเราก็ต้องเช็คตรงนี้เพื่อมาบอกว่าเม็ดพลาสติกที่เราทำได้อะเหมาะสมกับการนำไปขึ้นรูปหรือเปล่า ในที่นี้คือเราเอาไปทำเป็นผ้า
อืม
meltblown
อ่า
ดังนั้นตัวนี้เราก็ต้องมาเช็คก่อนว่าถูกต้องตามสเปคที่กำหนดไหมค่ะ
อ่า เดี๋ยวนะ มีคำว่าผ้า meltblown ด้วยมันมันแปลว่าอะไรผ้า
ถูกต้อง
meltblown หน้าตามันเป็นยังไงฮะ ผ้าตัวนี้
ผ้า meltblown นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่เอามาให้ดูค่ะ
นี่
ก็ตรงนี้
อ๋อ อู้
มีลักษณะคล้ายผ้าเนาะ
ก็ที่เป็นเป็นหน้ากากสิใช่ไหม
แต่ว่าผลิตจากพลาสติก ใช่ค่ะเป็นส่วนประกอบสำคัญ
อ๋อนี่ทำจากพลาสติกเหรอฮะ
ตรงนี้เลยค่ะทำจากตรงนี้
โอ้ อันนี้เลยนะฮะ โอ้ เพิ่งทราบกันเลย นี่แหละคุณผู้ชมผ้านุ่มๆที่มาสัมผัสหน้าเราเวลาอยู่บนหน้ากากนี่แหละ ผ้า meltblown คือสิ่งที่ทำได้จากเม็ดพลาสติก
ใช่ค่ะ
meltblown นี้
ค่ะ
นี่ยอดเยี่ยม ทีนี้จะทดสอบต้องทำยังไงต่อไป ถึงจะได้รู้ไอ้ดัชนีตรงนี้ฮะ
ก็คือ ตรงนี้มันคือความพิเศษของเม็ดพลาสติก PP Meltblown ซึ่งมีค่าการหลอมไหลที่สูงพิเศษ
ครับ อืม
สูงกว่าเม็ดพลาสติก พี พี ทั่วไป
ครับ
PP Meltblown เนี่ยจะมีค่าอัตราการหลอมไหลอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กรัมต่อ
อืม
สิบ นาที
อืม
ซึ่งเม็ดพลาสติก พี พี ทั่วไปอ่ะจะไหลได้ไม่เกิน หนึ่งร้อย กรัมต่อ สิบ นาทีค่ะ
อ๋อมัน
เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันไหลได้เร็วยังไง
อ่า ทีนี้พอมันไหลเร็วก็แปลว่าผลิตได้ละเอียดขึ้น
จะได้ ถูกต้องได้เส้นใยที่มีขนาดเล็กละเอียด
ถูกไหมฮะ
แล้วก็ประสิทธิภาพการกรองที่ดีเยี่ยมค่ะ
อ๋อ ที่เขาว่าแบบเป็นระดับไมครอนหรือนาโนอะไรเนี่ย
ใช่
มาจากอันนี้แหละ
ใช่ค่ะก็จะใช้กรองพวก
อ่า
พี เอ็ม สองจุดห้า หรือว่าพวกเอ่ออนุภาคของเชื้อโรคได้
ว้าว ว้าว งั้นเดี๋ยวเราลุยกันเลย อยากเห็นแล้วฮะ
ค่ะ
อ่ะ
ก็จะสาธิตการทดสอบนะคะ เราก็จะใช้เม็ดพลาสติก
นี่
พี พี เนี่ยค่ะ
ฮะ
ใส่เข้าไปในเครื่อง โดยการเครื่องนี้
มันเตาร้อนนี่ฮะ
ก็จะให้อุณหภูมิใช่
มีควันออกมานะ
ก็เราเรียกว่าหลอมไหลเนาะ
อ่า
เราต้องให้อุณหภูมิที่เอ่อเม็ดพลาสติกอะหลอมก่อน
ตรงนี้ใช้เวลากี่นาทีฮะ
ก็จะต้อง preheat ก่อนเรียกว่า preheat
อ่าต้อง
ใช้เวลาประมาณ เจ็ด นาทีตามมาตรฐาน เอ เอส ที เอ็ม ค่ะ American Standard Testing Method
นี่ อ๋อ อ้าว สุขภัณฑ์นี่ฮะอย่างนั้น
ไม่ใช่
อ้าว ไม่ใช่นะฮะ American Standard ไม่ใช่นะฮะ อู้ มีปฏิกิริยาแล้วฮะตอนนี้ ว้า
นี่ค่ะ
เฮ้ย
ก็จะไหลเร็วประมาณนี้นะคะ ที่ melt flow ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย
เดี๋ยวนะคุณเฟิร์น เม็ดพลาสติกแบบนี้เนี่ยนะ กลายเป็นน้ำแบบนี้เลยเหรอ แข็งนะ เพราะว่ามาโดนอากาศข้างนอก
ใช่ค่ะเป็นความเย็นเขาก็จะแข็งตัว
อ่า เมื่อกี้เห็นชัดๆเลยนะกรึ๊บแข็งไปเลยนะฮะคุณผู้ชมจากเม็ดพลาสติกตรงนี้อัศจรรย์ใจปิโตรเคมี ฉลาดจังเลย คุณเฟิร์นต้องเรียนหนังสืออะไรมาฮะทำไมถึงมาทำสิ่งเหล่านี้ได้ฮะ
จบวิทยาศาสตร์ค่ะ เป็นนักวิทยาศาสตร์
น้องๆหนูๆตั้งใจเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นะ จะได้เป็นเหมือนพี่เฟิร์นน่าทึ่งนะครับสำหรับ PP Meltblown นี่เม็ดพลาสติกขาวๆนี้กลายไปเป็นผลิตภัณฑ์มากมายเลย คุณเฟิร์นเล่าหน่อยมีอะไรที่ผลิตได้อีก
ค่ะ นอกจากหน้ากากอนามัยที่เราคุ้นเคยกันนะคะ ก็จะมี เอ็น เก้าสิบห้า
อืม
อุปกรณ์ทางการแพทย์พวกชุดคลุมผ่าตัดค่ะ แล้วก็
อ๋อตัวนี้เหรอ
ใช่
อ๋อ นี่นี่นี่ชุดคุณผัดโอ้ นี่เป็นอย่างนี้เลยนะ
มีไส้กรองน้ำกรองอากาศ
แบบนี้เลย
แล้วก็พวกผ้าอ้อมเด็กค่ะ
อ่า
ผ้าอ้อมสำเร็จรูปก็จะมี
อ่า
PP Meltblown เป็นส่วนประกอบข้างในนั้น
คืออะไรก็ตามที่เป็นเรื่องการกรอง
ถูกต้องค่ะ
คือ PP Meltblown เลย
ใช่ค่ะ
ขอโทษนะ ตอนแรกผมเข้าใจว่าต้องเป็นหน้ากากแพงแบบนี้ หน้ากากธรรมดานี่ก็ PP Meltblown เหรอ
ใช่ค่ะ
เคยเข้าใจว่าเนี้ยกระดาษ
ทั้งหมดอะเป็นพลาสติกทำมาจาก พี พี หมดเลย
เหรอ
ทุกชั้นเลยค่ะ
ไหนก็จำแนกหน่อยมันมีอะไรอยู่ชั้นไหนยังไง มันมีสามชั้นใช่ไหมนี้
สามชั้นค่ะใช่ชั้นนอกสุดเนี่ยเป็น
อืม
พี พี spunbond
อ่าพลาสติก
ชั้นตรงกลางเป็น PP Meltblown
อ่า อันนี้ใช่ตัวที่เราคุยกัน
ค่ะ และชั้นในสุดก็เป็น PP spunbond เหมือนข้างนอกค่ะ
อ๋อ ถ้าจะไม่ใช่ก็น่าจะลวดเนาะข้างใน
ลวดแล้วก็สายยางยืดตรงนี้ค่ะ
อ่า
ไม่ใช่ พี พี
โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ ก็ทำให้เราได้เห็นว่ามันทำได้อรรถประโยชน์จริงๆ ในเรื่องนี้เอ๊ะ
ค่ะ
และ ไอ อาร์ พี ซี นอกจากผลิตเม็ดพลาสติก PP Meltblown แล้วเนี่ย เม็ดพลาสติกประเภทอื่นก็ทำใช่ไหมฮะ
ทำค่ะ
ทำอะไรบ้าง
ก็ถ้าพูดถึง polyolefin ก็จะมี พี พี ใช่ไหมคะ
อ่า
มี High Density Polyethylene
อ่า
มี Ultra High Molecular Weight Polyethylene
โอ้
แล้วก็ทางฝั่ง Styrenic ก็จะมี เอ บี เอส
อ่า
พี เอส
อืม
แล้วก็โฟม อี พี เอส ค่ะ
โอ้ คุณผู้ชมอ่านซับตามทันใช่ไหมครับ ผมงงไปหมดแล้ว ตั้งใจเรียนวิทยาศาสตร์กันนะคุณหนูๆ มาถึงตรงนี้คุณผู้ชมก็มั่นใจได้แล้วนะครับว่าผลิตภัณฑ์ที่ผลิตโดย ไอ อาร์ พี ซี นั้นได้มาตรฐานอย่างแน่นอน เขาได้ร่วมมือกับคณะแพทยศาสตร์ วชิรพยาบาล มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช สร้างวชิระแลบเพื่อสังคม ศูนย์ทดสอบและรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์ ซึ่งแลบนี้ก็เปิดให้บริการทดสอบมาตรฐานผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์แบบครบวงจรเลย ซึ่งไม่เพียงแต่เป็นศูนย์ทดสอบและรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์เท่านั้น ยังมีผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำปรึกษาในการคิดค้นพัฒนาด้วย เพื่อช่วยเพิ่มมุมมองต่อยอดการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้กับผู้ประกอบการ เพื่อให้ได้นวัตกรรมล้ำๆ เป็นการยกระดับการพัฒนาอุตสาหกรรมการแพทย์ให้มั่นคง ทั้งในปัจจุบันและอนาคต โดยเครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้ทดสอบกัน รวมถึงมาตรฐานที่ใช้ทดสอบก็เป็นมาตรฐานสากล เช่น มอก สองสี่สองสี่ สองห้าหกสอง สำหรับหน้ากากอนามัย มอก สอง สี่แปดศูนย์ ขีดสองห้าหกสอง สำหรับหน้ากาก เอ็น เก้าห้า และมาตรฐาน แอนซี่ เอ เอ เอ็ม ไอ พี บี เจ็ดสิบ สำหรับเสื้อกาวทางการแพทย์ ที่สำคัญวชิระแลบเพื่อสังคม ถือเป็นศูนย์ทดสอบและรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์แบบครบวงจรแห่งแรกของไทย และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วย ร่มรื่นจังเลยนะครับ ได้สูดด้วยจมูกตัวเองแหมพวกเรายังไงก็ต้องอยู่กับหน้ากากอนามัยกันอีกสักระยะนะครับ และทั้งหมดที่เราได้มาแบไต๋บุกกันในวันนี้ ก็คือบริษัท ไออาร์พีซี จำกัดมหาชนนะครับ ผู้นำด้านอุตสาหกรรมปิโตรเคมี แล้วก็ผู้ผลิตเม็ดพลาสติกสำคัญของประเทศไทยเลย ดีนะ ที่มีสิ่งนี้เกิดขึ้นการผลิต PP Meltblown ในรูปแบบที่ไม่มีทาเลตด้วยนะครับ เรื่องนี้ก็ปลอดภัยกับผู้บริโภคมากขึ้น แล้วก็ลดการนำเข้า ผู้ชมทราบใช่ไหมว่าเรื่องนี้เนี่ยเดิมเนี่ยวัตถุดิบต่างๆในการผลิตหน้ากากอุปกรณ์สำคัญทางการแพทย์ที่เกี่ยวกับการกรองเนี่ยเราต้องนำเข้าต่างประเทศทั้งนั้นเลยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ตันต่อปี ยิ่งช่วงวิกฤตโควิดนี้ สองพันสองร้อย ตันต่อปีนะครับ ก็ถือว่าดีที่มีสิ่งนี้ อุปกรณ์ทางการแพทย์ที่เขาเรียกว่า medical health and wellness เนี่ยจากเดิมเนี่ยมันมีราคาสูงใช่ไหมครับ แต่เรื่องนี้นัยยะสำคัญคือเมื่อ ไออาร์พีซี คิดค้นวิจัยพัฒนาแล้วก็ผลิตได้เองโหเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตคนไทยด้วย เพราะว่าไม่มีสารทาเลตนะครับ ในขณะเดียวกันลดความเหลื่อมล้ำ เพราะว่าทุกคนจะเข้าถึงอุปกรณ์เหล่านี้ได้อย่างง่ายขึ้น ก็เรียกว่า ไออาร์พีซี คิดเพื่ออยู่คู่คนไทยจริงๆนะครับ คุณผู้ชม คอนเทนต์หน้าแบไต๋จะไปบุกที่ไหน กด Subscribe ไว้นะ เพราะสนุกแน่